แดงดาวมรกตสกสุไหงยิมน้ำเงินตะกรุดเงินสกิจรุ่งโรจน์ครับ หนึ่งร้อยปอนด์
ไอ้สอกิจรุ่งโรจน์ผมจำอยู่ตัวหนึ่งนะก้องนครบาล
ครับ
มา วันที่อย่างวันทรงชัยไปจัดที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงจะต้องมีก้องนครบาลตลอด
งาน ศึกมวยเทิดพระเกียรติอะ
เออสิบสองสิงหาห้าธันวาอย่างเงี้ยเนี่ยนี่โดย
จะ ห้าธันวาครับ วันนี้ก็มานะพี่ปะ
อะ
วันนี้ก็มานะก้องนครบาล
มาเนี่ยหมายถึงเออ
เพราะว่าเป็นเป็นหลานของก้องนครบาลน้ำเงินเนี่ยตะกรุดเงินเนี่ย
ต่างชาตินี่บอกชื่อก้องนครบาลไม่เอานะเออ no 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 ไม่ไม่สู้เลยไม่สู้เลย
<laughs> ครับ
มันมันมันเก่งกับต่างชาตินะไอ้ก้องนครบาล
ครับ ฝ่ายแดงมาจากศรีสะเกษครับเอ้ยฝ่ายแดงมาจากสุรินทร์ น้ำเงินจากศรีสะเกษครับ
อ่า
อีสานด้วยกันนะครับ
ไอ้รู้สึกจะมาถอดมงคลไหมไอ้เจ้าก้องนครบาลเนี่ย
ใช่ใช่ครับเพราะว่าน้ำเงินเป็นหลานแท้ๆเลยนะครับ
เนี่ย อ่า นี่ฝ่ายน้ำเงินนะ ก้องนครบาลเนี่ยถอดมงคลนี่นี่อันนี้ นักชกรายนี้เขาเคยขึ้นมาสุดๆนะต่อยเฉพาะ เวที
จอมทองจอมทอง
มณฑลพิธีท้องสนามหลวงตลอดไอ้ก้องนครบาล
อ่า เคยต่อยกับจอมทองพี่ปะ
สิทธิ์เฮียมอนะ
<laughs> ครับ
ไอ้วันอังคารนี้เนี่ยเชฟบุญธรรมนะ
ครับ
เขาจัดดีตลอดเนี่ยก้องชัยก้องชัย
ก็มีก้องชัยใส่กับวัชรพลเป็นคู่เอกนะครับ
เออ เออ
เริ่มหกโมงครึ่งครับหกโมงเย็นครึ่งนะฮะ
ติดตามที่เวทีมวยธนากรนะครับ
ครับ
ก้องชัยคู่เอก นี่วันอังคารนี้นะครับ วัชรพลก้องชัย มา ขอบคุณอีกนิดนึงคุณนนท์
ครับ ขอบคุณ แปะสายสี่ครับ
อืม
เลนน้ำแข็ง แล้วก็จัสซ่านะครับ
ไอเหลนนี่ตอนนี้เขาให้น้องชายเขาบริหารนะไอไอเจ้าวุฒิชัยเลยหยกหินกองเนี่ย
ไดฟิลิน ครับ
บริหารงานโอ้โหหกเจ็ดจังหวัดเลยโรงน้ำแข็งเขาไซไอนะเขาไซไอเนี่ย ยกแรก ขวาทั้งคู่ เด็กๆพวกนี้น่ารักนะ นี่ อ่านใจกันนิดนึง ดูเชิงกันหน่อยนึง มวยเพิ่งต้นเกมยังอีกยาวอีกไกลครับคุณผู้ชม
อาจารย์ประกิตบอกให้จับตา ลูกศิษย์คน เรียกว่า คนใหม่เลยนะฮะ ตะกรุดเงิน <laughs> ตีตีเข่าแล้ว ระเบิดเถิดเทิงเลย น้ำเงินเนี่ยอาจารย์ประกิตให้จับตานะครับ แต่ดาวมรกตของ สกสุไหงยิมก็คงจะไม่ไม่ธรรมดานะครับ เดินสายชกตามภูธรนะครับแถวอีสานใต้นะเหมือนกันครับ แถวสุรินทร์แถวบุรีรัมย์นี่ฮะ มีชื่อเสียงครับเป็นที่รู้จัก เจาะยาง ดาวมรกต น้ำเงินตะกรุดเงินเอาละควบแล้วครับตะกรุดเงินควบแล้ว ควบแล้วเนี่ยอาจารย์มากินบอกโอ้โหกู ลูกศิษย์เขานี่ลุยแล้วว่าเดินหน้าบ้านด้วยเข่าพี่ปะ
สายเลือดดีนะ
ตะกรุดเงินเนี่ยเออ
เออ
เขาบอกเขาดูกว่า อ่ากล้องนครบาลอีกอะ
เออเออจะจริงอย่างที่คำเขาพูดหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวดูดูดิเอาคีบแล้วเสียบเข้าไปโอ้โหเอาขยมขยมขยม
กระดูกดีกระดูกดีชกมาเยอะภูทรนี่โชคโชน เจอเข้าไปนี่สะอึกสะอื้นเหมือนกันนะครับดาวมรกต เปี้ยงครับพยายามเปิดเกมเจอหมัดเจอหมัดขวา ไม่เดี๋ยวนี้มวยเน้นหมัดที่น้อยมากนะว่าเข่าในเหนียวแน่นครับมวยเด็กๆ
จะหยุดความโหดความบ้าของตะกรุดเงินได้ไหมครับ
ถ้าพูดถึงมวยเด็ก
ดาวมรกต
ถ้าพูดถึงมวยเด็กในอดีตนี่ต้องยกให้กับทรงชัยน้อยปอสมจิตแอร์นะ
ครับหมัดหมัดนะหมัด
เกมกันต่อยกที่สอง เหนียวแน่นแข็งแกร่งทรหด นั่นคือทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะ เขาอาชีพประเภทเกาะติดคิดตังดักแทงตลอดอ้าววงใน ดูครับ แดงดาวมรกต น้ำเงินเม็ดเงิน เอามาคำละคำละคำละเอาเอาสู้ในเลยสู้ในเลย
อ่าอ่าครับแบบแบบนี้สนุกครับ สนุกครับ เข่าชนเข่า ชวนทะเลาะตลอดครับ ตะกรุดเงิน แม่ต่างฝ่ายต่างหาหาหลักหาเหลี่ยม แล้วก็สู้กันด้วยความแข็งแรงครับ ข้อใครแข็งแรงใครดี นี่หาช่องตีครับ กดแขนเอาไว้แล้วก็เสียบซ้ายเสียบซ้ายครับตะกรุดเงิน
มันตีเนื้อเนื้อนะ
<laughs>
อยู่ที่ว่าการยืนระยะของทางด้านดาวมรกตแล้วครับ
อ่า
ยุบหรือเปล่าแต่ว่าการวิซ้อมก็ใช้ได้อยู่แล้วสู้ในเลยนะครับนี่
ใช่ฮะ
ไฟแดงนี่จากสกสู้ให้ยิ้มโอ้แต่น้ำเงินโอ้ลูกศิษย์อาจารย์ประกิตตัวนี้ดื้อเหลือเกินเนี่ย
<laughs> ถ้าเราไม่เลิกครับ
ดื้อมากดื้อมากมวยสายเลือดดี
ชนเลยชนเลยครับ
อ่าลูกหลานไอ้ก้องนครบาลเห็นไหมชนแล้วแทงในตีในไปเรื่อยครับ นี่ เม็ดเงินเม็ดเงิน เย่นตลอดสู้ตลอดเหมือนกันไอ้เจ้าดาวมรกต
ครับแฟนมวยก็สามารถนำโทรศัพท์ครับสแกน คิว อาร์ Code ครับ ชมมวยแล้วก็ติดตาม ความเคลื่อนไหวของศึกวันทรงชัยได้เลยนะครับนี่ฮะสแกนเลยนะครับใช้มือถือสแกนได้เลยนะครับ คิว อาร์ Code ของศึกวันทรงชัยนะครับ แล้วก็ Facebook ด้วยนะฮะ Facebook ของวันทรงชัยครับ ติดตามข่าวสารฮะกันเรียกว่าได้เลยนะครับ ข่าวสารต่างๆนานาของวันทรงชัยอยู่ที่นี่นะฮะแฟนๆมวยก็สแกน ติดตามกันได้นะครับ แดงดาวมรกต น้ำเงินตะกรุดเงิน เดินควบ เป้าหมายคือวงในฮะตะกรุดเงิน ดาวมรกต จะหยุดความบ้าความโหด พลังเข่าของตะกรุดเงินอย่างไรฮะนี่ฮะก็สู้ในครับ พยายามตีสู้ครับ ดาวมรกต ทีมงานสกสุไหงยิม ยังอยู่ที่มุมเต็มเลยนะครับ
แม่ไอ้เจ้าเม็ดเงินน้ำเงินนี่ ต่อยแล้วมันโอ้สู้ดีเหลือเกินนะ ไม่ดาวมรกตนี่ก็ใช่ย่อยที่ไหนนะนะ
ใช่ใช่ฮะพยายาม
โต้ตลอด
พยายามจะสู้ในฮะ
อ่า
ดาวมรกตเนี่ยฮะ พอหนีไม่ออกก็ต้องสู้แล้วครับ
มันมาดีลูกคำละแทงนะ คำละแทงไปเรื่อยนะ เม็ดเงิน เดินมาโหดเหี้ยมหัวใจเกินร้อยจริงๆครับ ลูกศิษย์ของอาจารย์ประกิตนี่คำละแทงคำละตีไปเรื่อยจับในจับสวยจับดีกับอยู่กับดาวมรกต
ครับ นี่ฮะพยายามสู้ในครับเข่าแรกเข่า ตีกันไฟแลบเลยครับ มวยรุ่นใหม่ของวันทรงชัย แม่ดูการจับ ดูการตีแล้วก็ การใช้เหลี่ยมครับ เข่าก็มีหลากหลายรูปแบบครับ ในการใช้ มวยที่ไม่สูงก็สามารถเป็นมวยเข่าได้นะพี่ปานะ
อ่า
หลังสวนนะไม่สูงนะ
เอ อ
อ่าเป็นมวยเข่าผลเข่าไร้น้ำใจอ่ะ
พลิกหักลงไม่ลงไม่ลงแล้วพลิกแล้วตีด้วยเข่าแต่มันสู้ตลอดโต้ตลอดนะดาวมรกต สกสดนี่ไหมดึงเหลี่ยมดึงเหลี่ยมมันเดินเดินเสียทำท่าจะเสียหลักแล้วแต่มันไม่ลงไม่ลงก็เดินต่อแต่จับสวยจับดีอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะดาวมรกตนะ แต่ความขยันนี่มันอยู่กับเม็ดเงินหมดยกครับหมดยกหมดสามยก พอยว่างั้นเถอะ
ยกที่ห้ายกสุดท้ายเอาละครับ รู้เรื่องยกนี้ครับ แดงดาวมรกตสกสุไหงยิมน้ำเงินตะกรุดเงินสกิจรุ่งโรจน์ แดง สุรินทร์น้ำเงินศรีสะเกษ
มันเดินตลอด ไอ้บางทีมวยเดินเนี่ยนะ ระบบปิดเนี่ยมันมันบางทีกรรมการไปนึกว่ามวยแพ้แล้วเหมือนมันถึงเดินนะ <laughs> ไม่มีเสียงเชียร์มันเป็นไปได้นะ
กรรมการหลงใช่ไหม
ไอ้มวยบางทีหนีมาโดนทำตลอดแล้วหนีตลอดโดนเขาเตะโดนเขาต่อยหนีตลอด
อ่า
ดูอยู่ไปลองเยอะแยะมาหยุดเฉยเงี้ย
ครับ
ราคาจากสิบหนึ่งกลายมาเหลือสองหนึ่งสามหนึ่งลอง วุ่นวายแล้วกรรมการไปไม่เป็นละต่างฝ่ายต่างไม่เข้าละถ้ามาเอาตรงนี้มาตัดสินเป็นหลักไม่ได้ต้องดูเกมการชกของมวย
ครับ ใช่ใช่ใช่
ต้องดูเกมการชกของมวยด้วยใครออกอาวุธใครทำได้เยอะก็ชนะไป
ครับ
อ้าวนี่เป็น
นี่ต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วนะ
อ่า
เออ เอาแล้วครับ
อ่าคุณคุณดูคุณนนท์ดูเดี๋ยวลักษณะทรงมันทำได้อยากจะเดินนะจะเดินเหมือนเหมือนมวยมวยแพ้หรือเปล่าอะไรทำนองเนี้ย
ครับ
เนี่ยเนี่ยนะขยับจะเดินอ่ะไอ้ฝ่ายน้ำเงิน
แดงแดงคุมเกมแล้วนะแดงอ่ะ
อ่าคุมเกมเลยเกินเหมือนเหมือนการ
ดาวมรกตอ่ะ
เหมือนมวยคะแนนนำอ่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไหนว่าเจอหมัดอย่างเงี้ยอยู่ที่กรรมการ
ครับ อืม
อยู่ที่กรรมการ ในช่วงปลายยก แพ้ชนะอยู่ที่กรรมการเขาตัดสินกันแล้วกันก็ต้องยอมรับกันไป ไม่ใช่มวยระบบปิดตัวไหนเดินตัวนั้นแพ้มันไม่ใช่นะบางที
ครับ
ก็ต้องดูเกมกันทำด้วยนะหมดยกหมดยก แต่กรรมการที่ตรงนี้สบายใจได้ครับคุณผู้ชม สบายใจได้ นำทีมโดยวรศักดิ์ภักดีคำประสบการณ์สูงมากไพฑูรย์กบกลางพวกนี้ธนดลอยู่เบิก นี่ กรรมการรับคะแนนท่านหนึ่งท่านสอง เดี๋ยวดูว่าใครคือผู้ชนะ หันไปทางด้าน มุมแดง ดาวมรกตนะครับ เราลากันเพียงเท่านี้นะครับแล้ววันเสาร์หน้าเจอกันใหม่นะครับ
ครับ ครับสวัสดี